ค่ะ มื้อนี้ก็มาถ่ายทอดเด้อ มันถ่ายทอดปลูกผักลุ้ยหรือผักกาดขาวเนี่ยค่ะ ว่าทางหล่มสักเฮ็ดจั่งใด อันนี้การปลูกเด้อค่ะ ขั้นตอนแรกก็ปูเฟียงแล้วก็หดน้ำ หดน้ำไว้แล้วก็เอาคนมาปลูก ปลูกตอนนี้ใช้เบี้ยถาดเลยค่ะเด้อ อันที่ขึ้นไปเอานำที่เขาเพาะไว้แล้วนะ ถาดหนึ่งก็มี 200 หลุม
ไปงานเขา บ่ต้องหักไปพุ้น บ่ต้องไปเดินอย่างอันเมลอาร์ต
ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ อันนี้คนงานปลูกค่ะ อันไร่หนึ่งนี่จ้างปลูกจักคน จักคนในไร่หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าคน ซื้อมาถาดเท่าใดก็ เบี้ยมันนะ
ถาดละ 40 บาท
ถาดละ 40 จักถาดไร่หนึ่งอะ
ไร่หนึ่ง 50
ไร่หนึ่ง 50 โอ้
พัดปะนะ นักข่าวให้เราบ่เนี่ยยก
มีธุรกิจด้วยนะ
สัมภาษณ์ไปเนาะ
เออเนาะ มาให้เอาให้
ค่ะ
แต่มึงบางบักฮอนหันมึงก็อย่างนั้น
อีเต่าอันนี้อัดวิดีโอ
อันนี้ก็วิดีโอได้ไง
ปลูกนี่ห่างปานใดเนี่ย
30 เซน
เออ 30 เซน โอ้
ลงทุนเท่าใดไว้ไปอีกเนี่ย
เออ อันถาดซื้อมาถาดเท่าใดก็ 40 บาท จักถาดไร่หนึ่งอะ
ไร่หนึ่ง 50 ถาด
50 ถาด สี่ห้า 20 2,000 คนงานอีก เอ๊ะ อันเครื่องมือนี่เท่าใดเนาะคนงานนะ
170
170 เด้อค่ะเด้อ เอา
ขอโทษไปเด้อ
โอ้ ปลูกไวจังคนงาน มืออาชีพทั้งนั้นเลยนะคะ ปลูกผักมานี่ 20-30 ปีกันละ ค่ะ ก็ตีตารางไว้เนาะ ช่องหนึ่งก็ปลูกกันสองคน คนหนึ่งก็ปลูกคนละสามต้น สี่ต้น เออ
สวยงามมาก
สวยงามอีหลี ดินเปียกดีบ่ โอ้ ดินบ่ค่อยเปียกว่าก่อนเนี่ย เพิ่นว่าถ้าเปียกก็สิปลูกง่ายกว่านี้ ว่าซั่น คนงานว่านะ
เปียกก็อีปลูกง่าย
ค่ะ
เปียกหลายก็ย่างเละ
<laughs> ตอนนี้เด้อค่ะเด้อ ทำอันสนใจก็กดไลค์กดติดตามได้เด้อค่ะ